บิดกิน
อืม
เท่าเรากันนะกาแฟเจ้าเจ้าก็น่าว่าเท่าไรทองมือ เป็นไง
อืม
เพิ่นว่าจะโทษทันทีแม่บ่นะไผสิฮู้เนาะว่าเนาะ
เพิ่นสิ <laughs> ผู้ใดสิอยากเป็นเนาะ
<laughs> เออ เป็นไงน่ะเจ้าของไปอยู่จังไดไปจังไดพาลูกพาพี่พาน้องไปอยู่ไกลจ้ะ
อยู่พู้นอยู่ อยู่เลยนี่ล่ะ จังหวัดเลย
จังหวัดใด
แม่น สี่ สี่ร้อยโลมั้งจากนี้ไป
เป็นไปเป็นเจ้าอาวาสถึงยังไง หรือเป็น
บ่เป็นประธานสงฆ์
ประธานสงฆ์จักปีเหรอแต่เป็นจังซี่
สิบปี
อ๋อ
สิบปีเขาก็อวยนี่ล่ะ
ออกไว้บ้าน
ก็เขาก็อวยบ้าน
เลี้ยงเอียงทุกอย่างเนี่ย
ก็ผ่านมาก็ผ่านมาแล้วล่ะ
พาน้อง
ผ่านมาแต่โดนแล้วผ่านผ่านได้เจ็ดปีแล้ว
ผ่านแต่โดนละหลายปีแล้ว
อืม
ผ่านมาเจ็ดปีแล้ว
คิดว่าจังไดคิดว่าสิอยู่จังนี้จังซี่
ก็อยู่จั่งซี้แหล้ว
ว้าย
บ่ไหวคืนเดะ
เงินทองก็พอใช้
โอ๊ย มันบ่แม่นพอใช้ บ่ได้ไปหาเงินเดะ <laughs> ทางบ้านก็พอใช้อยู่
จังว่าล่ะ
ทางบ้านเหมือนเขา อ่า เรียนจบมาแล้วลูกเต้าก็บ่ได้ห่วงเดะ
ไม่ห่วงเลยติ
แม่น อยู่พู้นก็ไปอยู่ซื่อซื่อนี่ล่ะ บ้านน้อยน้อย
อืม
หมู่บ้านสามสิบสี่สิบหลังคานี่แหม อืม
เป็นหมู่บ้าน
หมู่บ้านน้อยน้อย
บ้านละน้อย
วัดน้อยน้อย อืม
วัดละน้อย
แม่น
โอ้ย
สามสิบสี่สิบหลังคานี่ล่ะ อยู่ไปนำภูเขา วัดก็อยู่ภูเขา
วัดอ่ะ
อยู่เทิงภู อืม มีผู้เฒ่ามาวัดมื้อละสองสามคนนั่นล่ะ ส่ำนั้นล่ะ
อ่า
วันพระก็
สันเขาจังไหนหั่นกินถ้าสันเขา
ฉันกัน โยมก็แต่งพาข้าวให้บิณฑบาตมาก็ฉันแล้วก็
ไปบินไปบินอยู่บนเนาะ
ไปบิณ
อ๋อ
ฉันแล้วก็
โอ้ยใช่
ฉันฉันแล้วก็กลับกุฏิเท่านั้นล่ะบ่มีเพลมีหยังดอก
อืม
อืม คือบ้านเราดอก
เนี่ย
<laughs>
แฮงคิดฮอด ปีบางนั้นปีเขาผู้นี้มาผู้นั้นก็ผู้ ทางเปลี่ยนว่าโอ้ยจะบอกถามหาต่อกันนะอืมเอาบ่ทั้งก็บ่ถามมันน่ะเนาะ ปีนั้นปีเขามา
อืม
เขามาหมดเด้
อืม
บักเมียงบักโพ้นบักไหนแล้วมาหมดบักเปลี่ยนทั้งลูกทั้งเมียป๊าดลูกหลานกูคือคักแท้ว่าเนาะ
อืม
บ่เห็นไหนหนึ่งว่าซั่นเนาะว่าบ่ต้องมาถึงว่า
<laughs> ผ่านมาโดนแล้วล่ะ ผ่านเจ็ดเจ็ดผ่าน
ผ่านผ่านแล้วผ่านแล้วเนี่ย
ผ่านเจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีแล้ว
ผ่านตั้งแต่ปีหกหนึ่งพู้น
โอ
แต่ว่าหั้นหั้นบ่คืนซื่อซื่อ
้ มาขึ้นมาคือ
แม่น
ก็ติดต่อกันอยู่นั่นบ่
ต่ออยู่
อ๋อ
เขาก็ถามข่าวตามข่าวอยู่ อันนี้ไปหาตลอดแล้วนี่
เนี่ย
แม่น
แน่ผมเอาพ่อลุงเสีย โอ้ย
ส่วนมากแวจากกรุงเทพแล่นขึ้นทางพู้น บ่ได้มาทางพี้
โอ้ไปพุ่นเลย
แม่น ก็ส่ำไป ก็ส่ำจากกรุงเทพมาบ้านเรานี่ล่ะ หั้งแล่นขึ้นอยู่เบิดปีเบิดชาติ
อืม
แม่น
นี่ก็ไปหาอยู่วัดนั่นล่ะก็อยู่นำกันน่ะบัดนี้ก็เลยขึ้นมาบ้าน มายามบ้าน
เยี่ยมบ้านกันนะติ
แม่นก็มานำหลายคนอยู่มา โยมมาอีกเป็น
สิบกว่าพู้นล่ะ
เป็นสิบกว่าคนพู้นล่ะ
เพิ่นอยู่ไส
อยู่ทุ่งนาแหล้ว นาห้องน่ะ ส่ำส่ำบุญใหญ่นั่นตั่ว
อยู่หน้าห้อง
ห้องดีอะ
แม่น
แม่น
โอ้ย
มาหลายมื้อเดะ
ก็เนี่ยจนสิกลับแล้วมาห้ามื้อแล้ว
สิกลับมื้ออื่น
สิกลับมื้ออื่น
แม่นเห็นเขามาตักบาตรบิณฑบาตน่ะมาให้ฉันบาตรเขาอยู่วัดน่ะ
อืม
พอดี มีที่ว่า เพิ่นบ่มามาเว้าดอกเขาเพิ่นเฮ็ดน้อยๆว่าซั่นเนาะคิดว่าดอกว่า
อืม อืม
เฮ็ดน้อย เอ๊ะคือคิดฮอดท่านแท้
อืม ก็พอดีมาบ้านนั่นล่ะเขาก็เลยอยากตักบาตรเรือนนั่นล่ะอืม ก็เลยมาเขาเขาเขาไปในบ้านอยู่อืม
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว